ช่วงนี้ก็ขอลาพักร้อนจากการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาท่องเที่ยวยุทธภพกัน เริ่มจากไปฮีลใจนาขั้นบันไดป่าบงเปียงแม่แจ่มเชียงใหม่ การเดินทางจากขอนกระแลนตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง มาฮอดกะค่ำ เอื้อยก็เลยนอนอยู่จอมทองคืนหนึ่ง ยามมื้อเช้าก็มาหาพ่อใหญ่กงอยู่ อยู่โลตัสนี่ล่ะ ซื้อของขึ้นดอยไปเฮ็ดหมูกระทะ ก่อนขึ้นไปเอื้อยก็สิแวะน้ำตกแม่ยะซะก่อน ก็เสียเงินค่าเข้าอุทยานนั่นละ ไผมีสมุดอุทยานก็อย่าลืมเอาไปปั๊มเด้อ ย่างจากหม่องจอดรถไปก็หลายเติบ ก็ไปฮอดน้ำตกแม่ยะ พอแต่เห็นความงามของน้ำตก จิตใจก็ฟูอามลามขึ้น น้ำตกสวยงามใหญ่โตเป็นม่านน้ำแบบนี้เลย แล้วๆก็เดินทางต่อ ถ้านับการเดินทางจากจอมทองไปฮอดป่าบงเปียงเลย ก็เดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงจ้ะ เข้ามาทางอุทยานดอยอินทนนท์นี่ล่ะ ก็เลี้ยวซ้ายมาตามป้ายน้ำตกแม่ปาน ขับมาเรื่อยๆก็เห็นน้ำตกแม่ปานเทื่อที่สองก็เลี้ยวขวาจ้ะ ถนนหนทางก็สิมีความมื่นแล้วก็แคบจ้ะ แคบลงเรื่อยๆว่าซั่นเถาะ มีความโค้งเลี้ยวเคี้ยวคดนำ ไผมาก็ขับขี่ให้ระวัง ฮอดแล้วเอื้อยก็แต่งของใส่เป้ ก็ต้องเลือกแต่ของที่จำเป็นลงไปหม่องที่พักเด้ เพราะว่ามันไกลจ้ะ ย่างลงไปอีก ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว บ่แม่นหลังนี่ ให้ย่างกายลงไปอีก การย่างนั้นถึงว่าวิวสิสวยสดงดงาม แต่ว่าค่อนข้างทุลักทุเล สิตกคันแทนาเอาให้ได้ อันของที่หอบอุยุอะยะลงไปนั้นก็คือหมูกระทะ แล้วก็แนวตำบักหุ่ง แล้วก็มาฮอดกลางทุ่งนาบ้านน้อยหลังนี้ ชื่อว่าบ้านพักพี่ศรชัย ห้องน้ำก็แบบบ้านๆเฮานี่ละ เถียงนาก็เถียงนานี่ละ แต่ว่าวิวนี่อลังการเวอร์ ห้องนอนก็มีเครื่องนอนหมอนมุ้งธรรมดาเลยจ้ะ ลืมบอกไปว่าบ้านพักนี่บ่มีไฟฟ้าเด้จ้ะ เพิ่นใช้โซลาร์เซลล์จ้ะ แต่เน็ตหั้นฮอดอยู่ เดิกๆมาไฟโซลาร์เซลล์เบิด ก็รู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่าง ได้ยินเสียงกุกกุกกักกักตื่นเบิดแหม คิดย้านมันมืดเนาะ ก็เสียลูกชิ้นให้ลาวไปไม้หนึ่ง ถือว่าเป็นบอดี้การ์ด ก็ด้วยฤทธิ์ของตำบักหุ่งจ้ะ รอบเดิกมาก็เกิดอาการเจ็บท้องเจ็บไส้ ปวดอุจจาระก็ต้องเสี่ยงไป ยามมื้อคืนเข้าห้องน้ำนี่บอกเลยตื่นเต้นคัก น้ำอยู่นี่ก็เย็นเย็นเด้อสิบอกให้ เอื้อยๆ ไปพักแบบนี้บ่มีกับแก้บ่ เอื้อยพัก 2 คืนบ่เห็นกับแก้จักโต แต่ว่าขี้เกียจบักหลายตกใส่หัวพร้อม อาหารเช้ามื้อนี้ก็มีข้าวเหนียว หมูทอด น้ำพริก ผักต้ม ไข่ต้มนำ ค่าที่พักนี่เพิ่นสิมีอาหารเช้าแล้วก็อาหารแลงให้นำเด้อจ้ะ ก็เป็นแนวกินพื้นบ้านแบบง่ายๆ ยามมื้อสวยก็หอบสังขารย่างขึ้นมากินก๋วยเตี๋ยว แต่เบิ่งวิวหม่องกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นดู อลังการเวอร์ แล้วเบิ่งบ้านพักเอื้อย เอื้อยย่างขึ้นมาน่ะ พู้นหลังน้อยๆพู้น เห็นบ่ นั่นแหม นั่นแหม บอกเลยว่าหอบ แต่แลกกับก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง แล้วก็ลูกชิ้นกับบรรยากาศแบบนี้ โอ้ย คุ้มค่า แล้วก็ย่างมาในหมู่บ้านหาแนวกินอีก เพิ่นก็สิมีของเล็กๆน้อยๆ น้ำหวาน ข้าวปิ้งไก่ ตำบักหุ่งก็มีจ้ะ แล้วเอื้อยก็กลับมานอนเว็นต่อ แล้วก็บ่คิดว่าสิขึ้นไปอีกดอก นอกจากมื้อสิกลับ แล้วก็มีชาวเขาเพิ่นย่างเอาเสื่อมาขาย แอบทอมือแล้วก็หยิบมือนำ มื้อนี้ก็ปิดจบหมูกระทะท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ อากาศเย็นจ้อยๆ ยามมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งเพิ่นก็มีข้าวต้มกับไข่ต้มให้ก่อนกลับบ้านจ้ะ มีบอดี้การ์ดมารับก่อนกลับนำ I love you ป่าบงเปียง very good.